สวัสดีครับ พบกับหำสุยนะครับผม มันช่วงนี้บ่มีคลิปลงตั้งแต่ไปเก็บบักไม้มานะครับ แล้วก็เลยเกี่ยวข้าวนะครับ ขับรถเกี่ยวต่อ พอขับรถเกี่ยวแล้ว แล้วก็เลยที่ว่าที่กลับมาลงคลิปนะครับ แล้วมื้อนี้ก็เลยได้เมนูไปฝากทีมงานนะครับ ก็เลยแวะมาเก็บผักอันเถียงนาเพิ่นนะครับ เฮาบ่ต้องซื้อนะ บ่ต้องลงทุน แล้วเฮาก็บ่ได้ปลูกเองนะครับ อาจารย์นี่ปะ ไม่ได้ปลูกเองนะครับ ไม่ได้ลงทุน แล้วก็เลยเฮาก็ต้องเก็บกินฟรีเลยที่นะครับ เพราะว่าเรานี่เขาเกี่ยวข้าวนะครับ อันนี้เป็นคือดอกแคนะครับ แล้วก็กะเพรานะครับ ผมสิไปใส่อ่อมกระรอกบินนะครับ อ่อมขมๆ แล้วก็แวะมากินอันเบียร์เพิ่นนะครับ ของฟรี ของฟรีครับ ค่ำแล้ว อย่าปากแฮงนะครับ ท่านที่ได้ยิน แล้วเฮาที่มาเก็บค่าเกี่ยวเพิ่นพร้อมนะมื้อนี้ เฮ้ย เพิ่นจ่ายค่าเกี่ยวแล้วบ่วะ เพิ่นจ่ายค่าเกี่ยวยัง ฮะ ไปครับ เดี๋ยวพาเบิ่ง เดี๋ยวชมเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวนี้ผมจะพาเบิ่งบรรยากาศอะ มาเบิ่งบรรยากาศนาเพิ่นนะครับ แล้วเฮา ปลาอยู่นี่เพิ่นก็ให้เฮากินฟรีนะครับ คันเฮามาขอเพิ่นแล้วเฮาก็จะมากินฟรีนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับผม ไอ้อยู่ทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ผักเพิ่นก็ปลูกเองนะครับ แต่ผักเป็นของเจ้านั่นนะ เฮาหาลักเอาผักเจ้านั่นพร้อมนะครับ อันนี้คือพริกนะครับ นี่ท่านบ่ เฮาปลูกไว้บ้านนอกเฮา ยามมื้อแลงมันสิหากินกันง่ายๆนะครับ แล้วก็บ่ต้องซื้อกันนะครับ เพราะว่าคือปลูกแล้วก็ไปยามกัน ผู้ใดมีนั่นมีนี่ก็เอามาซุมกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป เพิ่นไปซื้อเบียร์มานะครับ ผมขอไปแอบถ่ายเพิ่นเครื่องดื่มก่อนนะครับผม ไปเลย บรรยากาศนะครับ สวยๆ บรรยากาศยามแลงบ้านเฮานะครับ สาเพิ่นครับ สะดุ้งมันนะครับนี่ นี่นะครับ อันนี้ นี่เถียงนาเพิ่นนะครับ เบิ่งเถียงนาเพิ่น ตัวอ่อนเถียงนาเพิ่นบ่ เออ อ่อนอะไร มันซื้อเบียร์แล้วมา ไปกิน ขออนุญาตไปแอบขายกัน
เออ เจ็บ เจ็บ
ไปก่อนนะ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ ทีมงานเรากำลังก่อกองไฟอยู่นะครับ นี่ครับเมนูของมื้อนี้ นี่สันคอนะครับ เราสิมาย่างกินซื่อๆ แล้วก็หนูเฮานะครับ หนูเฮาก็ที่หางสั้นหางน้อย แต่ว่ามันจะมีปีกพร้อมนะครับ หนูเฮา เฮาไปซื้อมานะครับ เพราะว่าเฮาไปหาล่าบ่เป็นนะครับ แล้วก็นี่ครับ มะละกอ มะละกอ มะหุ่ง มะหุ่งนะครับผม ไป ตอนนี้เดี๋ยวทาให้ทีมงานดังไฟ ก่อกองไฟกันก่อน ไป ลุยกัน ไปชมกัน
แม่นบ่ล่ะ เอาอย่างนี้
นี่ครับ เป็นเชฟครับ เป็นเชฟนะครับ นี่กำลังซอยหอม โอ้ นี่ครับ แล้วก็เครื่องดื่ม มีเบิด มีผู้สาวพร้อม ผู้สาวเฒ่าดอก เราจะไปเบิ้งเพิ่นครับ นี่ก็ผักนะครับ ผักหอมบัวเฮา แล้วก็เฮาก็สิมีย่าง หอมๆ ครับ ย่างสันคอ หาบ่เบิ้งเนี่ย นี่ของแท้วะเนี่ย โอ้ สวย ผู้สาวสวย อันนี้ก็ อันนี้ลูกน้อง ก็ตำบักหุ่งครับ แล้วแบบบัดนี้ตัดภาพตอนมากินข้าวซุ่มกันเลยเด้อ มันก็ที่แซ่บ
ตัดภาพไปตอนนั่งหาก
อย่างก็บอก
ตัดภาพไปตอนนั่งหาก
<laughs> ตัดภาพไปตอนนั่งหากบ่ บ่ไหววะครับ นี่กำลังที่ไปครัวอันหนูมีปีกเขานะครับ
หนูมีปีก กินอิ่มแล้วใส่หอม
ใส่หอมหน่อยครับ เชฟสุดหล่อครับ
ก่อหอม
เอาใส่หอมครับ เบิ่งน้ำข้นๆ แบบนี้ครับ
เอาน้ำ
ขม ขมขี้แตกเหี่ยวเหี่ยครับผม
น้ำแพ็คน้อยแพ็คนึงกับซองสามซอง
เอาใส่เพื่อให้เรียกความหวานจากไอ้หอมก่อนนะครับ เพราะว่ามันขมแล้วบ่นัว ไป ตัดภาพมาเลยตอนกินข้าวซุ่มกันเลยนะครับ
ใส่ใบขมมันบ่ขมไอ้ที่ดิ
ไม่ บ่เกี่ยวกัน บ่เกี่ยวกัน
มันขมหวานนี่บ่ขม
โอ้ เมาขมหวานเอากินใส่อ้อมหนูครับ เบิ่งครับ
มันขมแปลกๆ ปะ
ว่า เย่ไอ้มันกับทีมงานนะครับผม กินข้าวแลงซุ่มกันนะครับ แล้วก็มีเมนู
มันยังขมอันยอดกระเดาเลยนะ
ตำบักหุ่งครับ แล้วก็อ่อมหนูเขานะครับ ขม ขมแบบกินแทบจะบ่ได้เลยนะ
กินได้อยู่ แต่ว่ามันขมไม่ไหว
มีแต่ผักนะครับ หนูเขามันตัวน้อยนะ ต้องเข้าใจนะ สำหรับคนที่เบิ่งคลิปก็คนที่มีหนูตัวน้อยครับ คนนี้เข้าใจนะ หนูมีปีกเขาเนี่ย
<laughs>
นะครับ มันก็ต้องแบบแซ่บๆ ครับ กินข้าวแลงซุ่มกันเลยนะ คลิปนี้ขอปิดแบบคลิปสั้นๆ ก็แล้วกันนะ มันที่บอน
มากินก้อนลูกเอาไว้โทรศัพท์นะ
หลาย
ซ่านละวางไว้หั้น
ขอปิดคลิปสั้นๆ นะครับ กินข้าวแลงซุมกันก่อน
อะตอมมันมาทาเอา
ถ่ายคลิปลงแบบง่ายๆ นะ เดี๋ยวย่านพี่น้องคิดฮอดนะครับ เก็บบักไม้ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยเว้ากันนะครับผม
อันอยู่บ้านตรงนี้มาม่า
เก็บบักไม้เซเว่นนะ คลิปต่อไปค่อยเว้ากัน
เจ้าเห็นอะตอมบ่
ไปแล้วผม บ๊ายบาย
เอ้า มันไปบ้านบักไอ้ว่าซั่น ไอ้เลยว่าบ่เกี่ยวกันนะ